สวิงร้อยแปดสิบนี่ เทข้าวด้านหลังก็ได้นะคะ อือหือ ใส่สิบล้อได้เลยเนี่ย สบายเลย
ไปจังหวัดไหนช่างวันนี้ สระบุรีครับ
สระบุรี ใครเป็นเจ้าของคันนี้ ที่เด็ด ที่เด็ดช่างบอย โบคู่ อันนี้ เจ โอ อันนี้รวมโบสองลูกนี้มันเท่าไหร่คะ
ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบครับ
สองร้อยเจ็ด โบลูกหนึ่งนี่มันเพิ่มแรงม้าได้ประมาณได้ได้เท่าไหร่
ก็ประมาณสามสิบแรงม้าประมาณนั้น
ประมาณนั้น สวย ตัวนี้เลด mirror ค่ะ เลดเงา เลดเงา เงาตาแตก ท่อข้าวมุด ท่อมุดค่ะ ท่อมุด เข้าข้างนี้ท่อมุด คันนี้อยู่ที่ สองล้านนะคะ สองล้าน นิดนิด ราคาเริ่มต้นที่อู่ ช่างบอยเจริญการช่างนะ อยู่ที่ ล้านเก้าแสน ก็มาคุยสเปคกันได้ค่ะ ว่าชอบแบบไหน ลูกค้าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน มาสั่งกันได้ค่ะ แถม ถัง ดับเพลิง โอ้ อันนี้ลูกดาวเลดนะคะ นี่ลูกดาวเลดเป็นแบบนี้ ชุบชับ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  เกลียวดัน อือหือ เอา เอฟ ซี มาถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อ อยากเบิ่งอูนั่นอูนี่ ปีนี้ที่อู่ช่างบอยก็ สิบคัน สิบกว่าคันค่ะ ออเดอร์ลูกค้าสั่งสิบกว่าคัน ก็คือไม่ได้รับเยอะค่ะ เพราะว่า เขา ทำกันเอง ลูกน้องไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้รับจากข้างนอกมา เขาเรียกว่าอะไร บ่ได้เอาข้างนอกมาแปะสติกเกอร์ค่ะเนี่ย คือเขาเฮ็ดลงมือเอง เฮ็ดส่ำเฮ็ดได้ต่อปีค่ะ สิบ่รับ สิบ่รับหลาย เพราะว่า เขาโชว์ผลงานเขาเนาะ เขาโชว์ที่ผลงานค่ะ เอาเท่าที่ทำได้ ลูกน้องไม่เยอะค่ะ ทำเท่าที่ทำได้ เดี๋ยวนี้ก็ฮิตสวิงร้อยแปดแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี่ เก้าสิบเนาะ เก้าสิบองศานี่ก็ค่อนข้างยากแล้วค่ะ สำหรับการเทเข้าสมัยสมัยนี้ จังสี่ เท รถเกี่ยวอยู่น้ำหน้าก็ได้ หมุนหารถเทรลเลอร์ค่ะ ง่ายมากเลย ท่อยาวด้วย ถ้าท่อสั้นๆก็เทลำบากหน่อย อันนี้ก็โอเคเลย น้องเขียวค่ะ น้องเขียว คันนี้สเปคตัวใหญ่นะคะนี่ สเปค สเปคนี้แหละ สองล้าน สองล้าน นิดๆ ไม่เยอะค่ะ สองล้านต้นๆ
แต่ดูแล้วอู่นี้น่าจะ น่าจะแล่นง่ายครับ
เขียวนาโน่ น้องเขียวนาโน่เลยนี่ อยากกินไอติม โอ้ย เอฟ ซี หิวข้าวไหมแสบท้องไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่ บ่ายสองละ เพิ่งออกมาจากอู่ช่างโอ๊ตมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ ก็อู่รถเกี่ยวมันก็อยู่ละแวกใกล้กันแหละค่ะบางเลน นี่ <laughs> เมื่อกี้เข้าไปที่แรกไม่ได้ถามเรื่องรถเรื่องอะไรเลยค่ะ ถามว่าซื้อพันธุ์มะพร้าวมาจากไหน แล้วช่างก็บอกว่าอ๋อ อยู่เกษตรแฟร์อยู่ อหย่างก็กำแพงแสนงานเกษตรงานเกษตรแฟร์อยู่กำแพงแสน ต้นละแปดสิบบาท โอ้ยอยากได้พันธุ์ค่ะไม่มีพันธุ์เลย อยากได้สักยี่สิบต้นนะ จักไร่หนึ่งนี่นะ ก็อยากได้ประมาณสักยี่สิบต้นเนี่ยแหละค่ะ แพงนะคะนี่ ไม่รู้ว่ามันแก่ไหม อันนี้น่าจะกินพอดีเลย ซอล่อมักบักพร้าว อากาศร้อนๆแบบนี้นี่ เอาไปปั่นนะคะเย็นๆใส่น้ำแข็งเย็นๆเว้ยแสบคักพี่น้องเอ้ย เมืองเบิดเมืองกับน้ำมะพร้าวปั่นนี่ล่ะข้อยว่า อันกินกินน้ำมะพร้าวหลายมันสิได้คึกนะ <laughs> กำลังดังเลยค่ะน้ำมะพร้าวช่วงนี้ มะพร้าวแพงมากแถวบ้านสลอมันไม่มีค่ะ อยากไปปลูกนะเพราะว่า แถวบ้านมันมีแต่พันธุ์สูงอ่ะพันธุ์สูงแล้วก็ไม่ดก อยากได้พันธุ์เตี้ยแล้วมันดกๆแบบนี้ค่ะ พันธุ์เตี้ยนี่หาซื้อยากอยู่นะคะ อ้าวเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะพี่น้องขา สมใจอยาก เอฟ ซี เจ้าละละพี่น้อง เบิ่งเลย มักรุ่นใดค่ายใดกะ ติดต่อเจ้าของอูเลยค่ะ ข้าม ใครอยากได้รถเกี่ยวตอนนี้ต้องข้ามปีเท่านั้นนะคะเพราะว่าปีนี้หมดแล้วไม่รับจอง ทุกอู่เลยไม่รับจองค่ะรับจองแต่ว่าต้องเป็นข้ามปี จะเอาปีนี้ไม่ทันแล้วค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ